เรื่องของศาสนายังคงเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่มนุษย์ เสาะแสวงหาความมั่นคง ทางด้านจิตใจ ความมั่นคงทางด้านร่างกาย มนุษย์อาจจะเกิดมา รูปร่างหน้าตาสะสวยงดงาม มีความมั่นคงทางด้านครอบครัวอาหาร ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม ไม่หิว มีความปลอดภัยทางสังคม ไม่มีศึกสงคราม ปล้นจี้ เอารัดเอาเปรียบกัน ทำงานก็มีกฎกติกาทางสังคม เศรษฐกิจสังคมปลอดภัย แต่ใจของมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือ ความรัก ความผิดหวังในความรัก ความหวัง ความไม่สมหวัง ความทรงจำ ที่ถูกกระทำในทางไม่ดี และ ความท้อแท้อ่อนแอหดหู่ขาดแรงบันดาลใจ ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคน ต้องประสบเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นราชายาจก เศรษฐี หรือวณิพก ก็ล้วนแล้วแต่จะต้อง ประสบกับสิ่งนี้เหมือนกัน ฉะนั้น ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย เป็นสิ่งที่มนุษย์เรียกร้องโหยหา เป็นสิ่งที่มนุษย์เสาะแสวงหา ไม่ว่าจะในรูปแบบ ศาสนา หรือรูปแบบอื่นใดก็ตาม มนุษย์แสวงหา ผ่านขบวนการต่างๆและวิธีการต่างๆเช่น ความสงบสุขภายในจิตใจความพ้น จาก กิเลสตัณหา ราคะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาท สันติภาพ ความเสมอภาค มนุษย์ แม้ว่าจะมีอยู่มีกิน เจริญรุ่งเรืองเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว อุดมสมบูรณ์พูนสุขแต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์มี ก็คือแย่งชิงกัน แย่งชิงทรัพย์สินสมบัติชีวิตทรัพย์สินสมบัติ ข้าวของคู่ครอง แย่งชิง ดินแดนแย่งชิงผลประโยชน์ แย่งชิงน่านฟ้าน่านน้ำ แย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติผู้มีอำนาจก็แบกปืน ไปล่าเมืองขึ้น ผู้ที่มีอำนาจน้อยกว่าก็ตกเป็นเมืองขึ้น ต้องสูญเสียอิสรภาพทรัพย์สินเงินทองข้าวของถูกแบ่งดินถูกแบ่ง ถูกแยกออกไป ความไม่มั่นคงเหล่านี้แหละที่ทำให้เกิด ศาสนาขึ้นมา ไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยความหวาดระแวงสงสัย เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกว่าต้องหาพวก ให้ได้มากที่สุด หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครอง เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์คุ้มครองไม่ได้แล้ว ก็ต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครอง อ้อนวอนบวงสรวงบูชา คิดว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ดลบันดาลให้เรา สมปรารถนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมองเห็นว่าโลกใบนี้แก้เท่าไหร่ก็ไม่จบ ฉะนั้นจึงมีคำว่านิพพานเกิดขึ้นได้แก่ ยุติการเวียนว่ายตายเกิดเลย ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด คุณไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา เหล่านี้ได้หรอก เขาเรียกว่าปัญหาของโลก ถ้าอยากจะอยู่ อย่างไร้ปัญหาก็ต้องอยู่เหนือโลกที่เรียกกันว่าโลกุตระ จะอยู่เหนือโลกได้อย่างไร ก็ต้อง ยุติการเวียนว่ายตายเกิด หรือ ชำระกิเลสนั่นเอง ขอเจริญพร